ว่าอันนี้จักแม่นหยังดอกนี่ จับตะมือเงินกับว่าให้เปี้ยงจักบาทอยู่ ขอบคุณนะคะลูก รู้จักความมากเลยนะคะ
จ้า
ถ้าเวลาหนูโตขึ้นก็ให้หนูได้เป็นผู้ใหญ่นะคะเอามาชิมหาเม็ดมาจากเดี๋ยวนี้ ตีดังแขวจักบาท ดึงกระโปรงมานี่แม่
คันว่าอยากดึงก็หันไปแล้วตัวนั้นน่ะ เออ นะมาดิ
สเต็กเราเมาเราเป็นไปที่ทั่ว
เราไม่ได้กินมางานนี่เพิ่นห้ามดื่มเหล้า
เป็นโรคตับตายด้วยกับใคร
พอไปตัวทีมตัวเดียวกันนั่นโอ๊ยกูขี้เดียดดากได้วะ
ปิดมันไว้ในกระดีอยู่เลยเนาะ
ดากงามกูกับว่าปากสยามเด้อเว้ย
โอ้ยขันดางานพอเก่าเฮ็ดหนาต้นละพ่อ
มันบ่แม่นจังสั้นใส่แน่สบู่สมุนไพรหญิงอ่อนนั่นน่ะ
เดี๋ยวที่แรกเพิ่นเอาดอกกุหลาบให้กระซืนดีดีเด้
เดี๋ยวนี้ได้สั่น
บัวเต้าให้ข่อยจะว่าข้อตกแต่แซ่มันแม่ พี่น้องเฮาก็มาหลายอยู่ตอนละนี่แม่
แมนมาหลายตัวให้แรงเชียร์แรงใจมาจากหลายๆมา
โอ้ลูกชายข่อยกำลังเอาเงินมาให้ข่อย
พูดนะ
ขอบคุณหลายๆได้จากกระเทยน้อย อ่อนมือเว้นนี่บ่โอ้ยหลายมืดฟ้ามัวดินเลย
เพิ่นเฮ็ดหยัง
มาห่อเนี่ยกินลงทาน
โอ้ยเพิ่นมาห่วมงานมาบายสีสู่ขวัญลูกสาว
ข่อยบ่ว่าดอก อันบอกกันนั่นแหมเอาถุงมาแนบเด้อเอามาสามใบมาซะ
วางไหน เอาคือเสียมาสามใบเอาใบเดียว
เอาใบหนึงใส่ข้าวปุ้นใบหนึงใส่ข้าวมันไก่เนาะ ข่อยตื่นขึ้นมาข้าวมันไก่เหลียตะน้ำกิน
ไก่ไปใส่สนะ
โอ้ยผู้ใดกันไหนมาเอาพอจะได้ไปผูกไว้ให้ข่อยแน่ อย่าให้ข่อยได้ศูนย์เด้อ
กันสุดไม่เป็น
ข่อยศูนย์มาดิข่อยตีคนมาเรียกเด้ ไปยังเตย ถามข่าวพี่ข่าวน้องเขาก่อน
เอออาถาม
มันเจ็บบาทละเท่าไหร่ล่ะเหรอ
ลอยเศร้า
120แถมปลาแดกขวดหนึ่ง
แมน
ปลาแดกปลาร้าปากแดงของ
เจลำพันธ์
เจ๊ลำพันธ์ของปาอำนาจ
ปาอำนาจ ครับ
มันเบิดอายุบ่ล่ะ
ว้าย ไม่ถูกมือ
พี่
มาเองอีกต่างหากได้มือนี่
เอ้ยเพิ่นเจ้าของแบ่งขึ้นมาเอง
มาเอง
ปลาแดกกันมุ้เจ้าได้ไปอย่าเอาไปหยังหยังเด้อ
ไปเห็นหยัง
ไม่ถ้าผสมน้ำบาป
ว่าที่มันก็คันหมดแล้วเนาะ
เอามันว่าขั้นนี้ข่อยอาบปลาแดกเราตลอดเด้อนี่ อันว่าแซ่ผิวพัดพนักข่อยสิเป็นน้ำซี่
โอ้ย พ่อด่างเป็นซะแล้วเนาะ
พี่น้องให้ต่ำใส่บะฮงแซ่บแซ่บต่อมาจะใส่หลายเด้อ
แมน เป็นหยัง
ชิม
ปลาแดกปลาร้าแซ่บปากแดงของแท้ต้อง
แซ่บปากแดงต้องมีเจ๊ลำพันธ์เป็นผู้รับประกันคุณภาพจ้า กินทันทีที่ทันควร
สิว่าได้ขายเนาะ
เอาวัดสิมาเบิง
เบิ้งหยัง
เอาตั้งแต่จีบอัน สิเอาไม้เห็นว่าออกซ้ำซะได้หรอ
ต้นโชว์นั่น
ไอดอลไอดอล
ไอดอน
แมนเดี๋ยวนี้แมนมานิวัฒน์นำทีม
หมด ที่แม่นมานี่มัน
ได้พระเอกมาแล้วครับ
เออ
หุ่นสาวขาวสูงโอ้ยบ่ต้อง
เอามันสิรอทอพระเอกสาวหน่อยบ่เดิน
เอาผู้นี้ยังคักล่ะครับมามาหมัด
เอามาให้เบิ่งนะเปียกเปียกเอาเก้าอี้มากูต้องเปียก
เอาบักลามาลูกมาเปิดตัววงมาเลย
มันคือผีบ้าแท้
กูละเป็นปุ่นท้องแค่ไหนเดี๋ยวเว้ย
และสมมุติว่าขานี่มีน้ำซื้อว่าขนแผน
โอ้ล่ำมวนอยู่ตลอด
พ่อแม่ เดี๋ยวนี้แสนเสียใจเขาว่าเมียไปมีสู่ วันทองเอ้ย กูสิบูเพ่มังชีว่ามึงจะต้องหมุน สั่งมาสนแทมือนี้ชีว่าเจ้า สิบอยัง เอ้ยนอ
โอ้ยไม่ได้หยังก็เลยนี่
เฮ็ดอย่างเดิน
อยากคิว
โอ้ยอย่าว่าอยากคิวเถอะเว้ย
กูก็ว่ามันเป็นอย่างติดกันดอก
คือบ่ตีคิวเอาเลยนี่
ตีบ่ได้
เอาอยากตีเป็นบ่
เป็นอย่างจังหยัก
เฮ้ย
เว้อมาสอนตีคิวทุกวันนี่แหละ
ตีคิ้วตีว่าเป็นมาตีสิบอกวิธี
ตีแบบไหน
ตีไหน
ตีแบบเนี้ย
ตี
แม่มึงด่าแปะ
สมมุตินำไปตามท้องเรื่อง
เอา
ข้าน้อยเองไม่นำเรื่องว่าขุนแผน
โอ้ย คนจะไหนจะสิซื้อค่อยแข็งฉัน
พระเอกขุนแผ้นแสนสถาน
โอ ยเอายังเห็นหูเดี๋ยวนี้ไม่เอาเห็นกระด้างจะเห็นหูเดี๋ยวนี้
ซื้อ
แผน
แผน โทษหลายๆสัน
สั่งเว้ย เดี๋ยวนี้สิบวัดสาหาบรรลือว่าอีวันทองเมียข่อยมันหนีไปมีสู้ไป
มันบ่ดีไอ้ห่าต่ำมัน
มาเจ็บใจแค่วันนี้สิมาไปแตก
ส่งเราสิเขียนแห้ง
มันไปมีถูกหัวไป
เราเขียนมาแห้งเลย
ในที่สุด บาปกรรมมันมีจริง
มันอีหลีตัว
มันกับว่าอีออกับขุนแผนนี่ มาเจ็บอกปันไฟไปมาเจ็บใจปันฟ้าฟ้า รักกูหลงกูรักกูหลงกู รักกูหลงกู
เดี๋ยว เศร้านะ บักตลกโซเชียล
โซเชียล
มึงคือบอกกลมเป้าด่ากูพ่อบักผี
กูซ้ำนี่กูก็ข้อแข็ง
เฮ้ยตัวสีเลี้ยหอดเก้าเที่ยวกูเดี๋ยวว่าอยู่นี่
มึงเอ็นเขาลงหน้าด่างพ่อมือจะไม่เอ็นคือเขาสันติ
กระสัง ค่อยได้สองตัวเต็มเต็ม
ฮะ
สองตัวเต็มเต็ม
โอ้ยไอ้ตัวไหน
สองแปะ สองแปะ
โอ้ยมึงสิมาสองแปดจะไหนมันบ่แม่นสองแปด
กูเห็นกับตามึงสิเถียงกันหยัง
ใครหำกูแปด
เอาที
ผีหลอก
โอ้ อีวันทอง ผัวมึงไม่อยู่แล้วจิตใจมึงมาสั่งสัวผัวไปลบสั่งนี่มึงน่ะ ฟังกูด้วย
กูเลยยังไม่พูดอะไรเลย เจ้า มึงจะมาวัดทองวัดแจกแม่มึงอยู่นี่ยังไง
นี่แม่
ไม่ใช่วันทองนะนี่
เอ้าว่ามันวันทองสิแม่นไผ่บัดนี้
เมียน้อยพอนี่
พ่อไหน
พอโรงเรียนนี่
เออคนซื้อวางเลย
กูจื่อไม่ได้
กูว่าเลย
มันหลายรุ่น
มึงก็จะตะลุดจากโรงเรียนกูติ
รวบ
เอาปัจจุบันนี่ก็ได้ดอก
ปัจจุบันว่าเอาดอก
นี่ยัง
มันจื่อซื้อ
เจ้ามาเป็นวันทอง
ไม่ใช่
เจ้าเป็นคุณนายผอ
แมน
โอ้ย
แต่ว่าจันหมอลำสิได้ลงเดินโรงเรียนติ
ผอไปกินเราที่หอได้จะกล้าเอาเจ้าเห็นลูกเห็นเมีย
แล้วว่ากินหรอกเราเขาเป็นคู่
เอาที่
เขาดมตะกาว
โอ้ย หาบอกเสื่อมเสียสถาบัน
เบ้าหยอกเบ้าหยอกเพิ่นตื้อ
เป็นเจ้าภาพ
เจ้าภาพ
โอ้ย ออกกระบอกด้วยเจ้าภาพจังสินะ
ไปยัง
ท่านคอยไปเก็บเฮ็ดพรเนี่ยคอยแรงบ่คิดชีวิตเลย
หลอดแปลเงินเนี่ยหลอดพอ
เอาเงิน โอ้ว่าแล้วมันใส่สุดเพชรเขามันมีมนต์ขลังหลด แต่ว่าไปใกล้เจ้าบ่ได้แล้วคอยใส่สุดสีเปรี้ยว
แมนอยู่กะย้อนมดมันออกห่วยห่วย
เอ๊ะ
มดสมสม
ขอบคุณครับขอบคุณเอฟซี
ได้ 140 แล้ว
ครับขอบคุณ ผมน่าไปเห็นอย่างเดียวเนี่ย
นับตัว
นั่น โอ้ยสิให้อยู่ แต่ในจักสามมาขี้กันแท้ให้ตู้ข่อยน้ำแนวพะนะ ยืนตายยังหันมันเอา
ไปพูด ไปแล้ว
ยกเอามือคำเอวดูครับ